สวัสดีตอนบ่ายๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็ผมกำลังจะเดินทางไปพัทยาครับทุกคน ไปพัทยาสองที่นะครับ ก็พอดีลูกค้าไลน์มาช่วงสายๆนะครับ สิบเอ็ดโมง ว่าให้ผมไปวิ่งงานให้หน่อยนะครับ ไปประตูน้ำนะครับ ผมก็เลยถามแกว่ามีช้อยให้ผมเลือกไหมนะครับ ก็เลยแกก็เลยบอกว่ามีพัทยานะครับ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมมาพัทยาดีกว่านะครับ วิ่งง่าย ก็ประตูน้ำเดี๋ยวไว้ให้ให้พี่ๆรถขากลับวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ จะได้ไม่ต้องตีเปล่ากลับนะครับ ถามว่าผมไปได้ไหม ผมก็ไปได้ครับ ประตูน้ำผมก็เคยวิ่งอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่อะทุกคน มันก็ได้อยู่ ขอแค่แจ้งลูกค้าล่วงหน้าก่อนถึงสักสิบนาทีครับ เดี๋ยวลูกค้าออกมารอครับ ง่ายทุกจุดนะครับ สามจุดประตูน้ำ ว่าผมว่าผมอาจจะไปพัทยาดีกว่า เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศนะครับ การเดินทางดีกว่านะครับ ก็ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดมาแล้วครับทุกคน กี่โมงแล้ว บ่ายสองแปดนาทีครับ ก็ใช้เวลาเดินทางไปถึงจุดแรก ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากโกดังมาโกดังบางปะกงมานะครับ ก็เหลืออยู่สามสิบสามนาทีครับ สี่สิบห้ากิโลเมตร ก็ตรงจุดแรกอะผมเคยไปตั้งแต่ผมรับงานแรกๆนู่นนะครับ ตรงนี้ เจ้านี้นานๆเขาจะสั่งมาทีนะครับ ลูกค้าปลายทางน่ารักนะครับ ซื้อน้ำให้กินด้วยนะครับ ก็ยืนพื้นสักเจ็ดสิบครับ ไม่ได้รีบนะครับ ผมนึกว่าพรุ่งนี้เป็นวันไอ้นี่ทุกคน นึกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ นึกว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ ที่ไหนได้ผมหลง ว่าลูกค้าชายแมวเลื่อนรับของวันศุกร์ครับ ปกติรับวันเสาร์ ผมก็คิดมาตลอด ขับรถมาฝนตกเมื่อคืนไง ว่าพรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้ว เอาที่ไหนได้วันนี้วันเสาร์ครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับ ก็ได้คุยกับพี่เทรลเลอร์คันหนึ่งที่จอดลงของอยู่นั่น โอ้ แกบอกว่าจะคืนตู้ทันหรือไม่หรือว่ายังไงนะครับ ลานปิดห้าโมงนะครับ ลานแหลมนะครับ ของยังลงไม่เสร็จเลยทุกคนอยู่นั่นนะ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังครับ ตอนนี้บ่ายสองก็สงสารแกครับบางที ถ้าแกบอกว่าถ้าคืนไม่ทันแกก็ต้องไป drop นะครับ ถ้า drop มันมันเหมือนเสียตังค์ทิ้งอะทุกคน แกบอกเอาตู้ไปฝากมันเหมือนเสียตังค์ทิ้งนะครับ จากที่เราคำนวณหน้างานได้ว่ามันง่ายนะครับ พอมาถึงมันไม่ง่ายนะครับ ก็อยู่หน้าด่านโป่งแล้วครับทุกคน บางละมุงนะครับ ก็ซ้ายไปถนนหมายเลขสามสิบหกครับ มุ่งหน้าระยองนะครับ งานเด้งแล้วทุกคน สองร้อย เพราะผมเปิดล่าล่าไว้อยู่นะครับ ไว้ดูงานนะครับ เข้าไปลงพัทยาน่าจะห้าสิบบาทมั้งทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะอากาศร้อนมากครับวันนี้ สามสิบห้า องศานะครับ ใกล้จะถึงลูกค้าแล้วครับ จุดแรก สิบกิโลเมตรนะครับ เพราะเจ้านี้มีคนช่วยนะครับ เขามีคนช่วย เรามีหน้าที่อยู่บนรถนะครับ ยกมาวางท้ายรถนะครับ เดี๋ยวเขายกไปวางเองนะครับทุกคน แต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งต้องลงของให้ลูกค้านะครับ วางไว้หน้าร้านนะครับ ห้าสิบลัง หนักอยู่นะทุกคน ร้อยสี่สิบกว่าลัง น้ำหนักรวมก็ประมาณตันสามประมาณนี้แหละ จุดพักรถมาบประชันหนึ่ง ซ้ายไปอู่ตะเภาสัตหีบ บ้านอำเภอหาดจอมเทียน บ้านอำเภอนี่มันคืออะไรทุกคน ผมก็ยังไม่เข้าใจเลยบ้านอำเภอ มันเป็นอำเภอหรือว่าเป็นตำบลครับ บ้านอำเภอ มาบตาพุด อู่ตะเภาระยอง ชิดซ้าย เราใช้สองเลนขวานะทุกคนไปพัทยา สองเลนซ้ายไประยองนะครับ มาบตาพุด เดี๋ยวหาวิธีเข้าเลนขวาก่อนทุกคน เพราะว่าหลังเนินนี้ไปมันจะเป็นเส้นทึบนะครับ จะเข้าลำบากนะ ถ้าเราอยู่เลนนี้มันจะอยู่เลนซ้ายพอดีทุกคนที่ว่าจะไปพัทยานะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันจะอยู่เลนซ้ายพอดีเราลงมา ปั๊บ ทางออกสิบสามพัทยามอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด กมศูนย์บวกร้อย เออ ก็ลงจากทางด่วนมาแล้วครับทุกคน ก็ค่าทางด่วน สี่สิบบาทนะครับ ก็อยู่ถนน เลียบทางรถไฟครับตอนนี้ ก็ปลายทางจุดแรกอยู่ถนนสุขุมวิท พัทยา ห้าสิบสามทับ ทับเจ็ดนะครับ ตาม จี พี เอส บอกว่าเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับทุกคน เลี้ยวซ้ายซอยเจ็ดครับ ก็ซอยนี้ทะลุนะครับ ก็บ้านลูกค้าจะอยู่ฝั่งขวามือครับผม หาวิธีแอบรถกันครับ น่าจะเป็นหลังนี้นะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย ตรงเนี้ย โทรหาลูกค้าก่อนครับผม ไปกันต่อร้านที่สองครับทุกคน ก็อีก สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ จากจุดแรกไปยังจุดที่สองนะครับ ก็อยู่ถนนเทพประสิทธิ์ครับ โอ้งานลาล่าออกมีแต่ตัวละพันสองพันทุกคน พี่ๆท่านใดที่ว่ารองานเข้ากรุงเทพดีใจด้วยครับ งานราคาดีมากครับ เลยกรุงเทพครับ มีแต่พันห้าสองพันนะครับ พอร้านที่สองเป็นร้านที่เราไปลงวันนั้นนะครับทุกคน ห้าสิบลัง เดี๋ยวดู จี พี เอส ก่อนทุกคนว่าจะไปทางไหนดี เดี๋ยววิ่งขึ้นไปหน่อยครับ แล้วไปติดไฟแดงแล้วขวาครับ ถ้าเลี้ยวตรงหน้านี่มันจะเจอไฟแดงอีกสองสามไฟแดงทุกคน ถ้าเราเลยขึ้นไปหน่อยเลยเขาน้อยขึ้นไปหน่อย มันจะติดไฟแดงแค่ไฟแดงเดียวครับ คือไฟแดงเลี้ยวขวาเข้าถนนเทพประสิทธิ์นะครับ แยกบุญสัมพันธ์ ก็วันนั้นเรามาส่งงานให้ลูกค้าอยู่นี่ทุกคนที่ว่าลูกค้าอยู่สนามแบดเขาน้อยนะครับ ชอบชอบชอบผมชอบมานะพัทยามันมีอะไรให้ดูเยอะแยะครับ สบายตาดีผมว่า มีนู่นมีนี่ให้มองนะครับ มีทางรถฟงรถไฟให้มองนะทุกคนอย่าคิดไปไกลนะ รู้ๆนะครับว่าพี่คิดอะไรกันอยู่พี่พี่คิดอะไรกันอยู่ผมรู้นะ เด้งอีกแล้วครับหกร้อยไปไหน ไประยองทุกคน งานย้ายห้องครับ ไปห้วยโป่งครับอำเภอเมือง โอ้ โอ้โอ้โอ้ แนบรูปมาด้วย คืออะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดองไว้ก่อนครับ ให้ราคามันบวกเยอะๆก่อนทุกคน ใจเย็นนะครับเผื่อได้งานไปทางบ้านอีกงานหนึ่งนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เอาครับได้ก็วิ่ง โอ้โหกระเทียกจังเลย ผมคิดผิดทุกคนผมไปเติมลมหลังเก้าสิบอะ เมื่อวานอะ ไปวิ่งทรายแมวครับสองตัน กระแทกดิทีนี้เวลาวิ่งรถเปล่าอะ เดี๋ยวไปปล่อยออกครับ ผมไปเติมลมอยู่ที่ร้านผมบอกว่าให้เขาเช็คลมให้ผมหน่อยนะครับ ปากผมก็ไวด้วยพี่เขาบอกว่าแปดสิบแล้วนะพอดีแล้วนะพี่เขาบอกอ่าผมบอกว่าเก้าสิบเลยผมบอกอ่าเลยทีเนี้ย รถไฟจะมาทุกคน รถไฟอยู่ไหนเอ่ย ให้ดูรถไฟครับ ทุกคนเราดูรถไฟนะ มาแล้ว หมดเรียบร้อยครับ ก็จบงานจุดที่สองเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงพอดีครับ ก็ผมจะเดินทางกลับบางปะกงแล้วนะครับทุกคนทีนี้ เพราะงานลาล่าหายหมดแล้วครับพี่ๆเขารับเข้ากรุงเทพหมดแล้ว ก็เที่ยวนี้ใช้น้ำมันไปสามร้อยนะครับทุกคนค่าทางด่วนห้าสิบบาทนะครับขากลับก็วิ่งข้างล่างกลับไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับทุกคน ก็ไปกลับประมาณ ผมไม่ได้เซ็ตกิโลครับลืมเซ็ตโลไว้ ไปกลับประมาณร้อย ห้าสิบโลประมาณนี้ทุกคนขาลงมาเจ็ดสิบห้าขากลับเจ็ดสิบห้านะครับเท่ากัน ก็สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆพี่ๆเดินทาง จากบางปะกงนะครับมาส่งงานให้ลูกค้าที่พัทยาสองจุดนะครับซึ่งเป็นงานลูกอม เรานั่นเองครับผมแต่ไม่รู้ว่าเที่ยวหน้าจะได้วิ่งหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ก็ได้วิ่งเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าลูกค้าคุยดีอยู่นะครับ ก็ทักไลน์มา อารมณ์ดีอยู่นะครับคนที่เรียกรถที่ว่าจ้างเจ้านายนะครับแต่ว่าลูกน้องก็แล้วแต่เขาครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอลูกน้องเขาตลอด นะครับ วันไหนเขาไปรับก็บางทีลูกน้องก็ไม่มานะครับจะมาเฉพาะตอนลงตู้ครับก็ปล่อยผ่านครับ ขอแค่บริการลูกค้าดีก็พอแล้วครับ ที่เหลือก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ก็คลิปนี้น่าจะลงวันจันทร์นั่นแหละ ดูทรงแล้ว เพราะว่าคลิปยังไม่ได้ตัดอีกประมาณสองคลิปนะครับ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทำงานอย่างมีความสุขครับผม ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ